สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือห้าพยักหนี วันนี้เราจะพาทุกคนมารับชม ไอ ดี ตัวบัคแห่งเซิร์ฟไทยกับ ไอ ดี ลุงเซิร์ฟ สองหนึ่งศูนย์ ผู้ที่มีทีมหลักพลังอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบหก ล้าน กับยอดเติมสะสมอีกนิดหน่อย มาดูกันว่าเปิดหมดทั้ง ไอ ดี จะโหดขนาดไหน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่ง morming ไปแสน sub ด้วยนะจ้า
ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอา เห็นหมด ทำไงดีวะเนี่ย ยี่สิบสี่ Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ็ค One Punch Man เราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ
สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือห้าพยักหนีวันนี้เราก็อยู่เกม One Punch Man The Strongest เนี่ยกับ ไอ ดี ลุงเซิร์ฟเวอร์ สองหนึ่งศูนย์เนี่ยผู้ที่เป็นตำนานตัวบัคอีกหนึ่งคนของเซิร์ฟไทยเนี่ยที่พลังทีมหลักเกิน สี่ร้อยยี่สิบ ล้านเนี่ยวันนี้ผมจะเปิดหมดทั้ง ไอ ดี เนี่ยมาดูกันว่าจะโหดขนาดไหนแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่ง morming ไปแสน sub ด้วยนะครับตอนนี้ก็ สองหมื่นสามพัน เป็นที่เรียบร้อยเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกการติดตามมากๆนะครับส่วนใครที่อยากเป็นตัวบัคเนี่ยสามารถไปเติมได้ที่ ยี่สิบสี่ Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยว่าคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับมาครับก่อนอื่นเราต้องดูที่หน้าอันดับก่อนนี่เป็นไงอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์สองหนึ่งศูนย์เนี่ยพลังอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบหกล้านนะครับเออตึงจัดนะขนาดที่สองยังอยู่ที่สองร้อยห้าสิบล้านนะที่สาม สองร้อยสามสิบสามล้านนี่คือเราแบบห่างกับเขาเกือบครึ่งนึงอ่ะเออเดี๋ยวพามาดูทีมหลักเนี่ยว่ามีตัวละครอะไรบ้างนะกดมาที่ทีมหลักก่อนเนี่ยฟึบอ่ะ ทีมหลักของเราเนี่ยมี King ยู อาร์ เนี่ยครับยุง ยู อาร์ นะครับมีแฟต ยู อาร์ แล้วก็เกวิน ยู อาร์ มีฟินิกแมน เอส เอส อาร์ บวกแล้วก็จักรพรรดิเด็ก ยู อาร์ นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาเจาะลึกหมดเลยเนี่ยครับ King ยู อาร์ เนี่ย passive สองตัวเดียวพลังเจ็ดสิบแปดล้านเออแล้วก็ยุง ยู อาร์ เนี่ยครับ passive สองตัวเดียวพลังเจ็ดสิบสี่ล้านนะแล้วก็แฟต ยู อาร์ นะ passive สองตัวเดียวพลังเจ็ดสิบสองล้านเนี่ยแล้วก็เป็นเกวิน ยู อาร์ เนี่ย passive สองตัวเดียวพลังหกสิบหกล้านเนี่ยจักรพรรดิเด็ก ยู อาร์ passive สองตัวเดียวพลังหกสิบสี่ล้านเนี่ยฟีนิกแมน passive สามเนี่ยตัวเดียวพลังหกสิบเก้าล้านเนี่ยซุยริวเนี่ย passive สองนะครับแล้วก็พลังห้าสิบสามล้านนะโบลอนเนี่ย passive สองพลังสี่สิบเก้าล้านเนี่ยโซนิกเนี่ย passive หนึ่งพลังสามสิบสองล้านขนาด pass หนึ่งยังสามสิบสองล้านเนี่ย จี โฟร์ เนี่ย part หนึ่งนะพลัง สิบแปด ล้านตัวนี้ไม่ได้ปั้นเนี่ยก็แทงท็อป part สามเนี่ยพลัง สี่สิบเจ็ด ล้านเนี่ยเป็นโกคัสึ part สามพลัง สี่สิบหก ล้านเนี่ยแฟลประกายแสง part สามพลัง สี่สิบห้า ล้านเนี่ยเป็นกระบองเหล็ก part สามพลัง สี่สิบสี่ ล้านเนี่ยราชาทะเล part สามพลัง สี่สิบสาม ล้านเนี่ยเป็นเมลสกา part สองพลัง สี่สิบสาม ล้านเนี่ยเด็ก part สามพลัง สี่สิบสอง ล้านเนี่ยอัศวินขับเคลื่อนเนี่ย part สามพลัง สี่สิบ ล้านเนี่ยคิง part สองพลัง สามสิบเจ็ด ล้านเนี่ยเกริวเนี่ย part สามเนี่ยพลัง สามสิบสาม ล้านเนี่ยอะตอมิก part สามพลัง สามสิบ ล้านเนี่ยหมาเฝ้าบ้านแมน part สองเนี่ยพลัง ยี่สิบแปด ล้านเนี่ยแล้วก็ด้วง part สามพลัง ยี่สิบสี่ ล้านเนี่ยกาโร่ part สามพลัง ยี่สิบสาม ล้านเนี่ยแล้วก็เป็นวอลลอส part สามพลัง ยี่สิบสาม ล้านเนี่ยเกียโล part สองพลัง ยี่สิบสอง ล้านเนี่ยราชาใต้ดิน part สองพลัง ยี่สิบสอง ล้านเนี่ยปู่แฟง part สองพลัง ยี่สิบเอ็ด ล้านเนี่ยบาคุซัน part หนึ่งพลัง สิบเจ็ด ล้านนะอ่ะ ทีนี้ก็ได้เวลาไล่กลับนะครับไล่กลับด้วยการเช็คอาวุธนี่ครับว่ามีตัวไหนที่เป็นอาวุธสี่ดาวบ้างนะอ่ะฟื้อตอนนี้เนี่ย lightsaber แค่สองดาวนะโซฟงโซฟานี่ถอดหมดแล้วนะต้มหงต้มหูคือถอดหมดแล้วนะอ่ะก็คือยังมีอาวุธหมาอยู่นะที่เป็นสามดาวนะครับอะตอมิกก็ถอดไปแล้วนะเกริวก็ถอดไปแล้วคิงยังมีอยู่เนี่ยแล้วก็เป็นอัศวินกับเครื่องยังมีอยู่เนี่ยจักรพรรดิเด็กอาวุธสี่ดาวเลยนะเมลสกาดอาวุธสี่ดาวนะครับราชาทะเลอาวุธห้าดาวนะครับแล้วก็กระบองเหล็กอาวุธสี่ดาวนะครับเป็นแฟตเนี่ยอาวุธสี่ดาวนะครับแล้วก็เป็นโกเคสึอาวุธสี่ดาวนะครับแทงท็อปอาวุธสี่ดาวนะครับส่วน จี โฟร์ เนี่ยเพิ่งได้มานะแต่ว่าเรายังไม่ได้ใส่เนี่ยแล้วก็เป็นโซนิกเนี่ยแล้วก็เป็นโบลอสอาวุธสามดาวนะซุยริวอาวุธสามดาวนะฟินิกแมนอาวุธสามดาวนะครับเด็กอาวุธสามดาวนะก็เป็นเกลวินอาวุธสามดาวเป็นแฟตยูอาร์อาวุธสามดาวยุงอาวุธสามดาวแล้วก็ตัวสุดท้ายคิงอาวุธสี่ดาวนะครับนี่คือตัวละครหลักๆเนี่ยของ ไอ ดี ลุงเซิร์ฟเวอร์สองหนึ่งศูนย์นะถามว่าพลังสี่ร้อยยี่สิบหกล้านเนี่ยเราสามารถดันได้ไหมดันได้ครับนี่ครับของในกระเป๋าอีกบานนะคือยังมีอีกนะเราสามารถเนี่ยเราสามารถทำตัวละครที่เราไม่มีนะออกมาได้นะแล้วก็ปองก็ยังเหลืออีกพันหกนะครับแล้วก็พวกแผ่นรูนทองนะพวกหินทำตัว เอ เอ็น อาร์ บวกตัวที่เราไม่มีดูดิอันนี้สามอันนี้อีกสี่นะคือทำได้หมดเนี่ยแล้วก็ พวกโซพวกคอนะครับรอแบบว่าตัวละครใหม่เนี่ยคือตอนเนี้ย rate up จักรพรรดิเด็กมันจะมาแล้วเนี่ยก็เลยเก็บไว้ก่อนนะพอจักรพรรดิเด็กนะมันเข้ามาในกล่องเลือกเนี่ยเราค่อยเลือกนะแล้วก็ยังมีเห็นปะอันนี้ยังมีปลุกตื่น จี โฟร์ ด้วยนะเผื่อทำ part สองนะครับแล้วก็ยังมีหินเลือกอีกสองนะครับพวกเนี่ยแผ่นทองมีอีกบานนะแล้วก็เศษแดงยี่สิบสี่นะครับยังไม่ได้ใช้นะดูดิของอีกบานเลยนะเดี๋ยวพามาดูเรื่อยๆเห็นปะตัวดำอีกสองร้อยสิบใบนะตัวอาวุธหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะตัวม่วงสองร้อยยี่สิบเออคือเราสามารถเปิดตัว เอ ส อาร์ บวกเก่าๆที่ยังไม่มีเนี่ยสามารถทำได้เลยนะถ้ามันเข้าตู้แค่นั้นเองเนี่ยแล้วก็ตัวลูกอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับมีของพวกที่ยังไม่ได้ใช้อีกเดี๋ยวพามาดูพวกของเก่าๆบ้างนะดู rate up มานะเดี๋ยวจัดเลยนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ใบเนี่ยแล้วก็พวกกุญจงกุญแจต่างๆเนี่ยครับอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูพวกหินเก่าๆบ้างนะว่ามีตัวไหนที่เรายังไม่ได้ปลุกตื่นบ้างนะฟื้อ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 อ่ะดูดิหินฮีโร่สีแดงยังมีอีกหกนะครับหินปีศาจอีกห้านะเออแล้วก็อาวุธ จี โฟร์ ด้วยนะครับสองอันนะครับสามารถยัดได้นะแต่ว่ายังไม่ได้ปั้นแค่นั้นเองนะครับแล้วก็จะเป็นนี่พวกการ์ดอัพดงอัพดาวนะหินรุ่นอีกสามนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาเลื่อนมาเลือกเรื่อยๆเรื่อยๆดูดิพวกอาวุธเก่าๆเห็นไหม เนี่ยอย่างอาวุธดาบแฟดเนี่ยสี่อันนี่เอออาวุธดาบแฟดสี่อันกรอบโบลอสี่อันอย่างงี้เห็นนะสุดจัดเลยนะอาวุธโซนิกสี่อันนะเว้ยเออโคตรโหดนะยุงนี่สองพวกกาลงกาโล่ก็เก่าอาวุธเกลวินสี่อันน่ะตุ้มหูโบลอสอีกสี่นะครับด้วงอีกสองกางเกงอีกหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นพวกเกริวนะอีกสามอันนะเห็นนะอีกบานน่ะแล้วก็มีหินฮีโร่นะเป็นอาร์บวกอีกสองนะครับหินปีศาจอีกสามนะแล้วก็พวกลูกแก้วต่างๆที่ยังไม่ได้ทำสามารถทำได้อีกบานนะครับอ่ะ ทีนี้ก็พามาดูในส่วนของโบนัสเติมเงินกันบ้างนะสำหรับ ไอ ดี เนี้ยก็คือ เหรียญเนี่ยมันจะตันอยู่ที่หนึ่งล้านนะแต่สำหรับ ไอ ดี เนี่ยผมบอกเลยนะว่ามันเกินหนึ่งล้านอยู่แล้วนะครับหนึ่งเอาหนึ่งล้านเนี่ยไปคูณห้านะก็เท่ากับห้าล้านนะผมว่า ไอ ดี นี้ประมาณสิบถึงสิบสอง สิบสามล้านได้นะสำหรับโบนัสเติมเงินนะยอดเติมมาประมาณสิบสองถึงสิบสามล้านนะสำหรับ ไอ ดี นี้นะคือพาสามนะครับทั้งอาวุธสามดาวอาวุธสี่ดาวอาวุธห้าดาวนี่คือมีหมดเนี่ยแล้วก็ เดี๋ยวพาไปดูสามทีมด้วยนะสามทีมเนี่ยว่าพลังเท่าไหร่นะอ่ะกดมาตรงนี้นะครับดวลสุดยอดฟึบเข้ามานะครับแล้วก็กดจัดทีมมาฟึบอ่ะ ทีมแรกนะอยู่ที่สามร้อยยี่สิบเอ็ดล้านนะครับทีมที่สองอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเก้าล้านเนี่ยแล้วก็ทีมที่สามเนี่ยอยู่ที่สามร้อยสี่สิบเจ็ดล้านเนี่ยแล้วก็สามทีมรวมนะครับเดี๋ยวต้องกดบ้านนี้อ่ะสามทีมรวมนะกดบ้านไหนก็ได้เหมือนกันนะจริงๆอ่ะผมกวนตีน <laughs> ก็คือสามทีมรวมนะพลังอยู่ที่เก้าร้อยสามสิบแปดล้านเออเกือบพันล้านแล้วนะสามทีมรวมเกือบพันล้านเนี่ยอ่ะเดี๋ยวพามาดูพวกรูนกันบ้างนะครับว่ามีอะไรแบบโหดๆไหมนะรูนเนี่ยอ่ะ ฟึบนี่กดมาก่อนเลยเราเจอเนี่ยครับรูนโล่กรอบทองไปไงเลเวลเท่าไหร่เลเวลสองดาวด้วยนะรูนโล่กรอบทองเนี่ยสองดาวเนี่ยแล้วก็ดาบเนี่ยกรอบทองสามดาวนะเออแล้วก็หัวใจเนี่ยกรอบทองสามดาวเหมือนกันนะโคตรสุดนะโคตรโหดโคตรอันตรายเนี่ยคือฝังทุกอย่างไปหมดแล้วนะสำหรับรูนเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวพามาดูในส่วนของกลยุทธ์กันบ้างนะฟึบอ่ะ นี่เป็นไงอย่างเราหกดาวโคตรตึงจัดนะครับห้าดาวหกดาวนะครับดาบแดงก็เหมือนกันนะสี่ดาวนะครับโอ้โหดูดิคือบานอ่ะผมบอกเลยความเร็วนี่คือ แทบไม่มีใครแซงได้นะของจริงนะ อย่างละห้าดาวสี่ดาวห้าดาวหกดาวดูดูเห็นปะโคตรเยอะโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับนี่แหละพลังทีมสี่ร้อยล้านนะครับจะไม่โหดได้ไงดูดิโอ้โห <laughs> ยัดจนสุดนะครับอ่ะนี่ก็คือ ไอ ดี ลุงเซิร์ฟเวอร์สองหนึ่งศูนย์นะจริงๆผมทำ ไอ ดี เนี่ยส่วนมากจะลงอยู่ในช่อง เอ็น เอ็กซ์ เนี่ยช่องผมเนี่ยส่วนมากทำ ไอ ดี ห้าพยัคฆ์หนีซะส่วนใหญ่นะเพราะว่า ไอ ดี ห้าพยัคฆ์หนีมันเก่งสุดไงเอ้ย ไอ ดี ห้าพยัคฆ์หนีมันเก่งสุดผมก็เลยไม่ค่อยทำ ไอ ดี นี้เนี่ย ไอ ดี นี้ก็เลยไปทำช่อง เอ็น เอ็กซ์ เนี่ยแล้วก็ส่วนลุงสิบสองเนี่ยผมไปทำช่องแคทเกมสตรีมเมอร์ไทยนะครับหลักๆที่ผมทำของช่องผมเนี่ยจะเป็นห้าพยัคฆ์หนีซะส่วนใหญ่อะ ได้เวลาที่เราจะมาหา test คนแล้วนะจะไปหาหัวใครกันโอ้โหมีแต่พลังหลักร้อยล้านนะไม่ไหวเดี๋ยวผมไปหาหัวพี่เบียร์ดีกว่าอันดับสองของเซิร์ฟดีกว่าคือพอผมตีคนพลังน้อยพวกก็ชอบมาเม้นด่าผมนะเออก็มึงตีคนพลังน้อยเวนมึงจะไปเห็นความแตกต่างกันได้ไงความแตกต่างกันได้ไงก็มึงก็ดูดิเวนที่สองกูยังสองร้อยห้าสิบล้านมึงให้กูตีใครก่อนสามร้อยล้านมันมีที่ไหนล่ะเซิร์ฟเนี่ยเออ แล้วพวกก็ชอบมาเม้นด่านะก็มึงตีคนพลังน้อยอ่ะมันจะไปเห็นความแตกต่างได้ไงวะมึงก็ดูดิที่สองกูยังสองร้อยห้าสิบล้านกูจะสี่ร้อยสามสิบล้านแล้วกูจะเอาที่ไหนมาหวดให้มึงดูอ่ะกดไลค์ที่สุดไปเจออยู่ร้อยล้านเนี่ยเอออ่ะปุ๊บเปิดมาเป็นฝั่งเราเนี่ยแน่นอนนะตอนนี้คือฟินิกแมนโล่เรา เอ็กซ์ สาม เนี่ยเปิดมาเป็นแฟลชประกายแสงนะฟุบโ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 บเข้าไปที่ฝั่งพี่เบียร์นะครับสี่สิบสี่ล้านนะฝั่งพี่เบียร์มียุงรับ damage เหมือนกันนะครับด่าแห่งแสงจากฝั่งพี่เบียร์มาหนึ่งทีครับฟุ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 บโบเข้ามานะครับเข้ามาที่ห้าสิบ ห้า ห้าสิบประมาณห้าล้านนะถ้าผมมองไม่เห็นไม่ผิดนะลูกเตะฮอนโดนะบุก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 เข้าไปเนี่ยแล้วก็ ตั้มโอ้โหยี่สิบสามล้านนะครับโดน stun ไปสองนะครับดาแห่งแสงจากฝั่งเราอีกหนึ่งทีนะครับปุ๊บโดดขึ้นฟ้าก็ได้ละฟุบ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 โบเนี่ยร้อยหกสิบหกล้านของจริงเนี่ยรอบนี้เนี่ยยุงฝั่งพี่เบียร์ก็ยังอยู่นะครับมา ดาบแห่งแสงเนี่ยอีกหนึ่งรอบเนี่ยฟุบปับปับปับโบเก้าสิบแปดล้านเออรอบนี้ถือว่ารุนแรงจัดเนี่ยแล้วก็ดาบแห่งแสงจากฝั่งพี่เบียร์มาอีกหนึ่งทีนะฟุบโดดขึ้นฟ้าแล้วฟับฟับฟับโบเข้ามาหนึ่งทีนะครับเข้ามาไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าเราติดบวกขยี้เนี่ยฟุบแล้วก็ได้เวลาฟินิกดิ่งเวหาเนี่ยฟุบคีมนะครับจับหมงโลกแล้วพายหมงเหลืองตั้มหนึ่งทีนะครับยี่สิบสี่ล้านนะเอาเหมือนจะเอาไม่น่าจะต้องดูก่อนว่าเอาตัวไหนออกนะแต่ผมเกลียดอย่างเดียวเลยผมเกลียดเมลสกาด <laughs> แม่งไม่ยอมตายอีกทีเนี่ยแล้วก็ขี้ไปนะขี้เป็นโกแค่สื่อนะเออผมอยากให้เอาเมลสกาดออกไปมากกว่านะโฮโลแกรมสไตล์เนี่ยฟึบจากจักรพรรดิเด็กของเรานะได้ละกรึดเข้าไปเนี่ยกองทัพหมานะเข้าไปสิบสามล้านเนี่ยฟึบแล้วก็ได้เวลาแฟดประกายแสงจากฝั่งพี่เบียร์นะดาวแห่งแสงมานะสวนกลับมาครับฟุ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 บบักเข้ามานะสี่สิบสี่ล้านนะเออแต่ยุงเราก็ยังอยู่เนี่ยเราก็ได้เวลาบูบเข้าไปหูร้อยสามล้านนะดาวแห่งแสงจากฝั่งเรานะไปหนึ่งทีครับฟุบปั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 บโบเข้าไปนะเก้าสิบห้าล้านนะยุงฝั่งพี่เบียร์แตกหมดแล้วนะตอนนี้พี่ดำติดโล่แล้วนะครับดาวแห่งแสงนะครับจากฝั่งของพี่เบียร์นะปาดสวนกลับมาบักเข้ามาหนึ่งทีนะสามสิบสองล้านนะตอนนี้โล่ของฟินิกแมนเรากลายเป็น เอ็กซ์ สี่นะครับยุงนะครับฝั่งพี่เบียร์ปาดมาครับดาวจรวดครับโบเข้ามาครับเจ็ดสิบแปดล้านเนี่ยตอนนี้คือโล่ของเรากลายเป็น เอ็กซ์ สอง เกือบจะทั้งทีมแล้วนะครับมีฟินิกแมนที่เป็น เอ็กซ์ สี่ เท่านั้นเนี่ยแล้วก็ปาดไปหนึ่งทีนะครับจากแฟลชของเรานะครับเก้าสิบล้านนะครับได้ลาฝูงยุงครับดาวจรวดครับมาดูว่าปาดเท่าไหร่ปาดโอ้ย บุกหูยสามร้อยเก้าสิบหกล้านถือว่าแรงจัดนะฝูงยุงเรานะปาดไปที่พี่ดำกับเมลสการนะได้แสงจากฝั่งพี่เบียร์มาอย่างนี้ครับบักเข้ามานะครับหกสิบเจ็ดล้านนะแล้วก็รูนแดงตอนนี้เราพร้อมที่จะทำงานยังยังนะโฮโลแกรมสไตล์จากฝั่งพี่เบียร์มาก่อนนะครับฟุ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 บนี่ครับเรียกฝูงหมามานะครับหมาต้มมาระเบิดใส่เรานะครับแล้วก็ได้เวลาฟุบดาวแห่งแสงฟุบโดดขึ้นฟ้ามา บุกเข้ามาหนึ่งทีครับสี่ร้อยห้าสิบห้าล้านโหติดโล่ไปสามดาบแดงทำงานโอ้โห แทบมองเท่งโอ้โหฝั่งพี่เบียร์ขนาดติดโล่นะติดโล่โดนดาบแดงนะครับเสียงแห่งความหวังจากคิงของเรานะกริ๊งกริ๊งกริ๊งเด้งเลือดนะครับฟุบมาครับ โหแล้วโกงเฮสึฝั่งพี่เบียร์นะโดนขี้ออกจากสนามอยู่นะก็เลยไม่ได้มาออก skill นั่นเองเนี่ยแล้วฝั่งแฟดของพี่เบียร์เนี่ยก็ปาดมาที่เก้าสิบกว่าล้านเนี่ยแล้วก็เมลสกัดอายาคือเขาไม่ใช่คนละล่าง ทุบดินแตกสลายนะครับมาหนึ่งทีเนี่ยฟุบเข้ามาไม่เท่าไหร่เนี่ยแต่ว่าฝั่งพี่เบียร์นี่แทบยืนแทบไม่ไหวนะครับโล่คือ เอ็กซ์ ศูนย์มาเลยนะครับแล้วก็แฟดของเราฟุบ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 บักเข้าไปโอ้โหสองร้อยห้าสิบสามล้านนะครับตอนนี้ยุงฝั่งพี่เบียร์ตายแล้วเนี่ยฝั่งพี่เบียร์เหลือแค่สี่ตัวเท่านั้นนะครับก็ดาบแห่งแสงจากฝั่งเรานะครับฟุบโดดขึ้นฟ้าปับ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 โบเข้ามาหนึ่งทีนะโอ้โหร้อยแปดล้านเนี่ยแล้วก็ฝั่งพี่เบียร์เนี่ยปาดสวนกลับมานะครับปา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 โบมานะครับสามสิบสองล้านฟุบแต่ฝั่งพี่เบียร์เนี่ยแทบล่อแร่นะเพราะว่าเขาติดโล่ด้วยนะตัว damage เนี่ยครับอย่างแฟดประกายแสงติดโล่แล้วนะครับจักรพรรดิเด็กก็ติดโล่แล้วนะครับแล้วก็เมลสกาเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่เนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้แรงถึงขั้นกับว่า damage แรงพอที่ปิดฝั่งตรงข้ามได้นะแต่เอามายืนได้อยู่นะโกก็สึก็เหมือนกันนะครับไม่ได้แรงขนาดนั้นนะแต่ว่าทำให้ทีมเหนียวขึ้นได้นะครับแล้วก็แฟดประกายแสงจากฝั่งเราป่าเข้าไปอย่างนี้ปาเข้าไปนะสี่สิบสองล้านนะตอนนี้โหคือติดโล่หมดเลยเหลือแค่เมลสกาแต่จังหวะเนี้ยฟุบฝั่งพี่เบียร์ก็ปาดสวนมาโบเข้ามาหนึ่งทีนะครับแต่ว่ายังยืนได้นะฝั่งเราฝูงยุงยังอยู่ครบนะครับไม่แตกสักตัวด้วยนะครับฟีนิกซ์ดิ่งวิหารนะครับคีบโกสึออกจากสนามบากเข้าไปนะครับตอนนี้โอ้ยถือว่ารุนแรงจัดนะฝั่งพี่เบียร์นะครับจะยืนได้อีกไหมเนี่ยมาดูกันว่าถ้าปลดจากโล่แล้วเนี่ยรอ hologram strike ก่อนนะฟึบรอโล่จางก่อนจังหวะนี้นะครับถ้าฝั่งเรามีโกเคสึนี่คือแบบโหโคตรเหนียวบันไลอ่ะ <laughs> น่าจะเหนียวจัดเลยนะคิดดูเห็นว่าขนาดฝูงยุงเรายังไม่ระเบิดเลยนะครับตอนเนี้ยถ้าสมมติเรามีโกเคสึคอยรับ damage ด้วยนะคือตึงจัดนะ แต่ประเด็นคือ rune rune โล่เก่าทองของเรามันเป็นเลเวลสามแล้วไงมันเป็นสามดาวด้วยประเด็นอ่ะเออมันก็เลยแบบยืนได้นานเนี่ยครับดาบแห่งแสงเนี่ยฟุบโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ปับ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 โบเข้าไปโอ้โหร้อยแปดสิบแปดล้านเนี่ยตอนนี้มาดูกันว่าฝั่งพี่เบียร์นะครับจะโดน rune แดงทะลวงแล้วก็โล่หายหรือเปล่านะครับฟุบโดดมานะครับจากฝั่งพี่เบียร์ปากเข้ามานะครับเจ็ดสิบสองล้านนะตอนนี้ rune แดงพร้อมที่ทำงานปากเข้าไปอย่างนี้เรียบร้อยนะครับโอ้โหเหลือแค่เมืองสกากับโกงแค่สื่อนะครับเอาเป็นว่ารู้ผลกันแล้วนะครับดาวจรวดปาดปากโอ้โหแรงจัง หกร้อยเจ็ดสิบหกล้านขนาดตัวเดียวโดนหกร้อยเจ็ดสิบหกล้านนะลองคิดดูสองตัวนี่เป็นพันล้านนะถ้าติดขี้ของจริงเนี่ยเอาเป็นว่าเราน่าจะรู้ผลแล้วนะถือว่ากดข้ามไปเลยนะเพราะว่าฝั่งพี่เบียร์นะครับเหลือแค่เมลสกาดนะครับกับโกเคสึที่โดนขี้ออกจากสนามเท่านั้นเนี่ยฝั่งเราคือรู้ผลเลยเพราะว่าตัว damage เขาไม่อยู่แล้วนะครับเหลือแค่ตัวยืนเท่านั้นนะครับนี่คือความโหดของ ไอ ดี ลุงเซิร์ฟเวอร์สองหนึ่งศูนย์นะครับที่มีพลังทีมหลักอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบหกล้านเนี่ยแล้วก็ยอดเติมนี่คือแบบว่าสร้างบงสร้างบ้านได้นะซื้อบ้านดีๆสักหลังหนึ่งได้นะก็คือหลักสิบล้านแน่นอนอยู่แล้วนะแต่มึงจะหน่วงนายไปไหนเย้ เย้ชนะแล้วเนี่ยผมได้ทำการรีวิวนะครับทั้งหมด ไอ ดี ให้ทุกคนได้รับชมแล้วเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์เนี่ยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบเนี่ยครับอย่าลืมส่ง mor ming ไปแสน sub ด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม
กูบอกไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควยมึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์